ง
จังไงเขาดูเป็นแบบ
นิ่งมาก นิ่งมากพี่แบงค์นิ่งมาก
เด็กแบงค์น่ารักพี่แบงค์น่ารักมากคุณน่ะของคุณขอของดาราไปขับไปขอนแก่นตอนนี้เลยได้ไหม
ไอ
นี่ผมรอ
เดี๋ยวผมผมจะพาพี่พี่แจ็คไปแจกของให้เขาก่อนตอนนี้น้ำท่วมขอนแก่น
อ่า
ครับ
เฮ้ย
ไปไป
มี
ชวนเลยได้เลยยินเลย
มี เลย
ผมรอลุ้นให้พี่มาอยู่เนี่ยตอนไหนตอนไหนจะถึงคิวนุกปายก็ไม่รู้
ยินดี
อ่า
บอก บอกนายห้างแล้วนายห้างบอกยังไม่ว่างเดี๋ยวรอนุกเอาเอานุกกับปายว่าว่าว่าวันไหนผมไปเลยผมพร้อมเลยสตาร์ทรถเลยขึ้นเครื่อง
ได้ครับ โอ้ขอบคุณขอบคุณที่ให้
ครับไป
ขอบคุณครับ
เกียรติก็
ครับ
ผมมา ผมมาต้องขอบคุณผมไปเพราะว่า
เอ็นดูน้อง
ให้ให้ผมไปไม่อนุญาตก่อน
ให้มาครับให้มาครับ
มาครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ให้มาครับแต่ว่า แต่อาจแต่อาจจะไม่มีมีของของที่มีมูลค่าเหมือนเหมือนพี่ๆดาราคนอื่นนะฮะ
ไม่เป็นไรผม
มีแต่อะไร
ผมไม่ต้องการไม่ต้องการของจากคุณผมต้องการให้คุณน่ะ ให้คุณน่ะขอกัน
อ้าว
พี่แจ็คพี่ แจ็คฝาก
ครับผม
ฝากเพลงด้วยนะพี่ฝากเพลงด้วยนะ
ชื่อเพลงว่า
ใช่ไป
พลังวิเศษครับ
ชื่อเพลงว่า
พลัง
เพลง
พลัง
วิเศษ
เพลงพลังวิเศษครับ
วิเศษ
มอบให้กับพี่ เอฟ ซี ครับเพลงนี้
ใช่ครับ
มีมีสักนิดได้ไหมหรือว่ารอไว้ก่อน
เอ่อมาร้องไงวะ
โอ้ที่รัก
เดี๋ยว
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมาย อ่า
เย้
เยี่ยมเยี่ยม นี่นะครับผมฝากเพลงด้วยนะครับผม
ครับ
น้องนุกน้องปายนะฮะ
ครับ
ครับ
น่ารักมากๆเขายังน่ารักเดิมและเป็นเด็กที่แบบว่ากันเองมากๆผมกล้าการันตีเลยบอกเลย แต่ขอขอก่อนลาสักนิดได้ไหม
ครับ ครับ
ร้องแล้วสบตากันหน่อยแล้วแบบเธอคือพลังพิเศษได้ไหมสบตาสบตา
เอา
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ แต่อ่าเดี๋ยวกัน
สบตากันสบตาแล้วร้องร้อง
เสียงเสียง
มองตามองตา
ยังไงอย่างนี้เหรอ
อ่า
อ่าจับงั้นจับ
สบตา
ต่อ
เอาแล้วตอนเนาะ
ร้องแล้วมองแล้วมอง
โอ้
อ่า
ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้
จูบเล ยจูบเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝากด้วยนะพี่แจ็คฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับแจ๊คขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับพี่
ตาม เจอกันขอของดารานะครับขอบคุณครับ
ครับพี่เจอกันครับพี่แจ็ค
ได้ครับ
ครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายเอฟ
ครับ
ซี ครับ
คนในค่ายนะครับฝากสวัสดีในห้างเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มันจะขุดไหม
เจอกันครับ นี่นะฮะ น่ารักเหมือนเดิมคุณนุกคุณปายเนี่ยผมบอกเลยว่า คือแฟนคลับ อาก้าการันตีเลยว่าทุกอย่างน้องเหมือนเดิมธรรมชาติซื่อง่ายๆแล้วก็กันเองอันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่ดัง ดังจริงแล้วเมื่อกี้ผมชงให้เต็มที่แล้วผมก็ แหมลุ้นเมื่อกี้ถ้าจูบไม่ฮาเลยเนี่ย <laughs> แต่อย่าเพิ่งโควิด หรืออาจจะจูบกันไม่ไม่ให้เราเห็นก็ได้ <laughs> นะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปตามเพลงนะครับผม นะน้องนุ๊กน้องปายนะครับน่ารักตาม ไอ จี เขาได้นะครับ TikTok ได้นะครับเด็กสองคนนี้น่ารักบอกได้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็แนะนำง่ายๆเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันนะฮะแล้วก็ ความ ความน่ารักความเป็นธรรมชาตินั่นแหละที่แบบทำให้คนรู้สึกว่ารักและเอ็นดูเขาสองคนนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงของคุณ นุ๊กปายนะฮะ เอฟ ซี เขาก็แชร์กันเยอะเวลาเพลงปล่อย เอ็ม วี นะครับผมนี่โปรโมทเต็มที่นะเต็มที่เลยเพื่อน้องเลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคืออ่ะเราอธิบายง่ายๆถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็คือเขาเนี่ยดังใน TikTok แล้วก็แชร์คลิปนู่นนี่นะเฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
เอาสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับพี่
เอาสวัสดีครับพี่ผมทำงานอยู่
ชื่ออะไรลูก
เออชื่อไกด์ครับ
ไกด์ ขอดูหน้าดิไกด์ทำอะไรอ่ะ
แล้วผมปิดไปนั่นน่ะ แบบใส่เอฟเฟกต์ก่อน อุ้ยพี่